แล้วพอใจก็ได้พบกับ ขอบคุณ หนึ่งพัน ไลค์ที่เพื่อนๆมอบให้นะครับ อย่างนี้ต้องปรบมือให้เลยครับ หลายท่านที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมล่ะครับ ทั้งที่หน้าปกก็พูดถึงฝาแฝดของขั้นเทพ ก็ใช่แหละครับ เพราะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองครับ ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กดไปที่ปุ่ม ไอ ด้านบนขวามือได้เลยครับ ใน อี พี ที่ผ่านมาเพื่อนๆหลายคนชื่นชอบคอนเทนต์นี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ หลายคนก็บอกว่าอยากจะดูต่อ จนเป็นผลทำให้ยอดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์เพียงไม่กี่วันครับ บางคนถึงขั้นบอกว่าให้เอาพล็อตเรื่องนี้ส่งให้กับคุณบอยถกลเกียรติดูเลย จะได้เอาไปทำจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปจินตนาการกันต่อ รบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ การปรากฏตัวของปานเทพในครั้งนี้ เล่นเอาหลายคนสับสนและงงเป็นไก่ตาแตกเลยละครับ ซึ่งแม้กระทั่งตัวขั้นเทพ แฝดผู้พี่ของปานเทพที่เสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังบอกว่าตนเองไม่มีพี่น้องฝาแฝดมาก่อนนะครับ ก็แน่แหละครับ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ของขั้นเทพก็เอาปานเทพไปอยู่กับป้าของเขา โดยที่ขั้นเทพไม่รู้เลยนะครับ ว่าตนเองมีฝาแฝดอยู่ ขนาดผียังงงเลยแหละครับ <laughs> เย็นวันหนึ่งพี่อู๊ดพี่วอกพี่ยมนั่งคุยกันอยู่ที่มินิมาร์ทครับ คุยกันถึงเรื่องการมาของปานเทพเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาอยู่บางอย่าง พี่อู๊ดรีบพูดขึ้นมาว่าเป็นต่อกำชับไว้แล้วนะพวกมึงสองตัว อย่าได้แพร่งพรายเรื่องของน้องปานเทพให้น้องพอใจได้ยินนะครับ พี่น้องครับ ยิ่งอีกอบนี่ยิ่งตัวดีเลยนะ ถ้ามันรู้ขึ้นมานะมึง ถึงหูน้องพอใจแน่ๆเลยครับ พี่น้องครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าพี่ก๊อฟเนี่ยแอบฟังอยู่ที่นอกมินิมาร์ทถึงเรื่องราวที่ทั้งสามคนกำลังคุยกันอยู่นะฮะ แต่ก็ยังจับใจความไม่ได้สักเท่าไหร่นะ แค่รู้ว่าทั้งสามคนนี้มีเรื่องปิดบังแกอยู่นั่นแหละครับ พี่วอกจึงเอ่ยด้วยความโง่ขึ้นมาว่า แล้วพี่ต่อมันจะปิดบังน้องพอใจทำไมวะเนี่ย จะไม่ดีเหรอว่าถ้าเกิดคนที่หน้าตาเหมือนขั้นเทพ ดี เอ็น เอ ตรงกันขนาดนี้จะมาแทนไอ้ขั้นเทพที่มันตายไปอ่ะ พี่ยมตบหัวไปทีนึงเลยครับ มึงนี่ก็โง่จัง มึงไม่รู้หรือไงว่าน้องพอใจกำลังคบหาดูใจกับไอ้แซนอยู่ ถ้าเกิดน้องพอใจเห็นไอ้ปานเทพเข้า ก็จะระริกระรีอยากได้ไอ้ปานเทพเป็นผัวใจจะขาด มึงไม่สงสารไอ้แซนหรือไง พี่อู๊ดนี่ตบหัวพี่ยมไปทีนึงนะครับ แล้วบอกว่ามึงก็ว่าน้องเกินไป นี่น้องพอใจนะเว้ย ไม่ใช่อีเจมินเมียมึง เออ เมียกูมันแรด มันถึงได้อยู่กับกูได้ไง พี่ยมพูด ใช่ แรดกับควายอยู่ด้วยกัน พี่วอกเสริม จากนั้นพี่ยมกับพี่วอกก็ทำท่าที่จะทะเลาะกันพี่อู๊ดต้องหยุดทั้งคู่แล้วบอกว่าพวกมึงเงียบๆกันหน่อยมึงลองแกล้งมองออกไปที่นอกมินิมาร์ทดูสิแล้วพี่ยมกับพี่วอกก็ค่อยๆสลับกันมองออกไปจนได้รับรู้ว่าพี่ก๊อฟนั้นแอบฟังอยู่ชิบหายแล้วพี่วอกสบถออกมาเอาไงดีวะพี่ก๊อฟรู้โลกรู้เลยนะเว้ยและน้องพอใจรู้ชัวร์ช่วยกันคิดหน่อยช่วยกันคิดหน่อยจากนั้นสีหน้าท่าทางของพี่ยมก็เปลี่ยนไปครับและตบหัวพี่วอกกับพี่อู๊ดคนละฉาดทันทีครับทั้งคู่ก็บอกว่ามึงตบหัวกูทำไมไอ้ยมยมที่ไหนล่ะโว้ยสักกลินมาเหรอพี่วอกกับพี่อู๊ดพูดพร้อมกันใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้สักกรินได้เข้าร่างของพี่ยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมีปัญหาโทรหาสักกรินนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูจัดการเอง อีกด้านหนึ่งพี่ทิพย์กับพี่เป็นต่อพี่หมอนได้พาปานเทพมาเลี้ยงข้าวที่บางบาเจมินพี่จวบและสาวๆ BKL จึงได้พบเห็นปานเทพเป็นครั้งแรกซึ่งตอนนั้นปานเทพเดินตามทั้งสามเข้ามาเมื่อเจมินพี่จวบและสาวๆได้เห็นปานเทพที่มีหน้าตาเหมือนกับขั้นเทพเอามากๆทุกคนที่ได้เห็นครั้งแรกตกใจจนลูกกระตาสวดออกมานอกเบ้าทันทีและยืนนิ่งไม่กล้าพูดอะไรจากนั้นทั้งหมดก็เข้ามาในบางบาแล้วก็นั่งเก้าอี้ครับโดยที่ปานเทพเองก็ยังไม่ได้พูดอะไรเอาแต่ยิ้มอย่างเดียวพี่หมอนพี่เป็นต่อแล้วก็พี่ทิพย์ก็ต่างถามกันว่าเราจะกินอะไรกันดีจากนั้นก็เรียกพี่จวบเข้ามารับออเดอร์พี่จวบไม่กล้าเข้ามาครับพี่หมอนจึงด่าเจมินว่าอีเจมินแกสอนลูกน้องยังไงเนี่ยทำไมมีแขกเข้ามาร้านไม่มารับออเดอร์พี่จวบและเจมินยืนอยู่ห่างกลัวจนตัวสั่นเลยละครับเพราะทั้งคู่คิดว่านั่นคือผีขั้นเทพที่ติดตามทั้งสามเข้ามายิ่งไปกว่านั้นพี่ต่อก็หันไปถามปานเทพว่าเทพจะกินอะไรเจมินกับพี่จวบตกใจหนักยิ่งกว่าเดิมครับนี่พี่ต่อเห็นผีขั้นเทพด้วยเหรอแล้วแถมพามาเลี้ยงข้าวด้วยนะเมื่อพี่หมอนกับพี่เป็นต่อเห็นอาการของทั้งคู่ก็รู้แล้วว่าทั้งคู่คิดว่าปานเทพนั้นคือผีขั้นเทพก็เลยนึกสนุกขึ้นมาครับหลอกต่อเลยครับทั้งคู่ต่างพูดคุยกับปานเทพโดยเรียกว่าขั้นเทพชวนปานเทพคุยนั่นคุยนี่ตลอดจนถึงจุดที่ว่าพี่หมอนบอกให้ปานเทพไปสวัสดีเจมินสิเท่านั้นแหละครับทั้งคู่ต่างตกใจวิ่งหนีออกบางบาทันทีจนพี่ต่อต้องวิ่งไล่ตามครับพี่หมอนนี่หัวเราะสนุกสนานเลยแหละครับพี่ทิพย์เองก็ไม่เบานะฮะไม่นานครับพี่เป็นต่อก็เดินนำเจมินกับพี่จวบเข้ามาถึงแม้พี่เป็นต่อจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังแล้วก็ตามเจมินกับพี่จวบก็ยังกลัวปานเทพอยู่ฮะจนพี่ทิพย์ได้พูดเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากพี่ทิพย์เป็นแม่ชีชีก็จะไม่โกหกใช่ไหมครับสุดท้ายเจมินกับพี่จวบก็วางใจและเชื่อว่านั่นคือปานเทพที่เป็นฝาแฝดของขั้นเทพจริงๆครับพี่จวบก็มาบริการทุกคนต่อเลยครับส่วนเจมินสิครับพอรู้ว่าเป็นปานเทพน้องชายของขั้นเทพที่อยู่ในสถานะโสดอยู่นั้นนอแรดของเธอก็ปูดขึ้นมาทันทีฮะ <laughs> เข้าไปพูดคุยอ้างโน่นอ้างนี่ทั้งกอดทั้งหอมปานเทพอย่างเต็มที่เลยแหละครับเจมินเริ่มสงสัยแล้วว่าน้องพอใจเนี่ยรู้หรือยังคำตอบที่เธอได้ยินก็คือยังไม่รู้และทุกคนต้องช่วยกันปกปิดไว้ก่อนไม่งั้นเรื่องความรักของน้องพอใจก็จะวุ่นไปกันใหญ่อีกซึ่งตอนนี้ปานเทพก็ได้รู้แล้วว่าขั้นเทพพี่ชายฝาแฝดของเขาเคยเป็นแฟนของน้องสาวของพี่เป็นต่อที่ชื่อพอใจนั่นเองครับแต่อย่าลืมนะครับว่าทั้งคู่ยังไม่ได้เจอกันแล้ว อี พี นี้จะได้เจอกันไหมเนี่ยไปลุ้นกันต่อครับ กลับมาที่มินิมาร์ทฮะองค์สักกรินที่ได้อยู่ในร่างของพี่ยมได้ปฏิบัติการตามแผนที่ตัวเองคิดไว้โดยการเรียกพี่ก๊อฟเข้ามาพูดคุยด้วยพี่ก๊อฟก็เหมือนเคยนั่นแหละครับอยากรู้อยากเห็นอะไรไปหมดเธอจึงถามตรงๆไปว่าเมื่อกี้พูดถึงใครกันนะอะไรเทพๆพูดถึงขั้นเทพเหรอทำไมเหรอโดยในใจเธอรู้อยู่แล้วว่าทั้งสามคนนั้นมีเรื่องปิดบังเธออยู่โดยที่จะไม่ให้น้องพอใจรู้ด้วยพี่ก๊อฟจึงแกล้งมาหลอกถามพี่ก๊อฟเล้าหรืออยู่พักหนึ่งฮะจนสุดท้ายพี่ก๊อฟก็เลยขู่ว่าเดี๋ยวจะไปบอกน้องพอใจให้น้องพอใจมาเค้นว่าพวกแกเนี่ยปิดบังอะไรน้องพอใจอยู่เอาล่ะอีก๊อฟเดี๋ยวกูบอกให้สักกรินพูดขึ้นมาครับแต่ว่าไอ้ความลับพวกนี้มันจะมีราคาอยู่นะมีสักห้าร้อยไหมล่ะ จะพูดให้หมดเปลือกเลยทีเดียวพี่อู๊ดก็สะกิดพี่ยมว่าไอ้ยมไอ้ยมมึงจะบอกจริงๆเหรอครับพี่น้องครับน้องต่อสั่งห้ามไว้นะเว้ยระวังมึงจะซวยนะเว้ยอีกอย่างพวกเราสามคนก็ได้ค่าเที่ยวหมอนวดจากน้องต่อมาแล้วนะน้องต่ออุตส่าห์ให้เงินมาเพื่อหวังปิดปากพวกเราแล้วมึงจะมาเอาเงินของอีก๊อฟห้าร้อยแล้วหักหลังน้องต่อมึงไม่ชั่วไปหน่อยหรอวะจากนั้นพี่ยมก็ตบหัวพี่อู๊ดอีกทีครับกูไม่ใช่ไอ้ยมกูสักกลินเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องดีๆกูไม่ทำเรื่องชั่วๆกูทำ <laughs> พี่วอกจึงบอกว่ามึงอย่าไปห้ามมันเลยพี่อู๊ดสักกลินมันมาแล้วมึงห้ามไปก็เปล่าประโยชน์เดี๋ยวมันโดนพี่ต่อกระทืบกูจะช่วยกระทืบมันซ้ำพี่ยมหันมาตบพี่วอกไปฉาดหนึ่งแล้วบอกว่ามึงอย่าจากนั้นหันไปหาพี่ก๊อฟแล้วพูดว่าไงอีก๊อฟห้าร้อยสนใจไหมมึงจะเอาไหมความลับอ่ะด้วยความอยากรู้อยากเห็นของพี่ก๊อฟเป็นทุนอยู่แล้วเงินในตัวก็ไม่มีหรอกก็เลยเดินไปยืมพี่ไหลครับพี่ไหลบอกว่าไม่มีพี่ก๊อฟก็ขู่เอาขู่เอาฮะพี่ไหลเลยจำใจต้องให้เงินพี่ก๊อฟมาห้าร้อยเมื่อพี่ยมได้เงินไปแล้วก็เริ่มพูดว่าเมื่อหลายวันที่ผ่านมากูพาน้องพอใจไปโรงพยาบาลกันพวกกูเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มในโรงพยาบาลแถมเวลาออกมาจากโรงพยาบาลไอ้วอกก็เห็นอีกถึงแม้จะเห็นข้างหลังนะเว้ยกูก็รู้ว่านั่นคือไอ้ขั้นเทพเท่านั้นแหละครับพี่ก๊อฟนี่กลัวจนขนหัวลุกเลยล่ะครับ แล้วโรงพยาบาลที่พวกกูไปก็เป็นโรงพยาบาลที่ไอ้ขั้นเทพมันตายด้วยโอ้พี่กอบนี่กรี๊ดกลัวหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกครับเราพูดว่านี่น้องขั้นเทพมาให้พวกมึงเห็นเลยเนี่ยก็เออสิวะแล้วพอกูเล่าให้ไอ้ต่อฟังมันก็เลยห่วงความรู้สึกของน้องพอใจว่าจะกลับมาคิดถึงไอ้ขั้นเทพอีกเพราะตอนนี้น้องพอใจเนี่ย move on ได้แล้วแถมกำลังมีรักใหม่กับไอ้แซนอีกไอ้ต่อก็เลยบอกให้พวกกูปิดไว้อย่าให้น้องพอใจรู้แล้วมึงอย่าเที่ยวไปพูดไปทั่วนะถ้าขั้นเทพรู้ว่ามึงปากโป้งนะมันมาบีบคอมึงแน่พี่ก๊อฟนี่กลัวจนตัวสั่นเลยครับแล้ววิ่งหนีออกไปจากมินิมาร์ททันทีพี่ยมหัวเราะขึ้นเสียงดังเลยล่ะครับแล้วก็พูดว่ามึงรู้จักสักกรินดีพอหรือยังล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> จากนั้นก็ตบหัวสองคนไปเพื่อความสะใจครับสรุปแล้วพี่ก๊อฟเสียเงินให้กับพี่ยมเฉยเลยฮะแถมพี่ก๊อฟน่าจะไม่กล้าเปิดเผยความลับยาวๆอย่างแน่นอนครับผมแล้วมีคำถามว่าน้องพอใจอยู่ไหนเนี่ยทำไมน้องพอใจไม่อยู่ในทั้งสองฉากเลยก็แน่นอนละครับเพราะว่าวันนี้เธอมีนัดกับน้องแซนไปดูหนังที่ห้างสรรพสินค้าด้วยกันครับมันก็เป็นเวลาที่ปานเทพเนี่ยแยกจากพี่ๆทั้งสามไปแล้วครับผมใช่ครับเขาเดินทางมาที่ห้างสรรพสินค้าซึ่งเป็นห้างเดียวกันกับพอใจที่ไปดูหนังกับน้องแซนนั่นแหละครับไม่น่าเชื่อนะครับทั้งคู่ได้เดินสวนกันแล้วแต่ยังไม่ทันสังเกตกันเนื่องจากพอใจกำลังพูดคุยกับน้องแซนอยู่แต่หลังจากที่เดินสวนกันเธอก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งเหมือนหัวใจมันเจ็บแปลบๆเหมือนมีลางอะไรบอกเหตุเธอหันกลับไปดูผู้ชายที่เดินสวนกับเธอเมื่อเธอหันกลับมาสีหน้าของเธอประหลาดใจเป็นอย่างมากทำไมรู้สึกคุ้นกับผู้ชายคนนี้จังเลยเธอจึงตั้งใจที่จะชวนน้องแซนเดินเที่ยวในห้างก่อนครับจนเวลาของหนังที่ปานเทพได้ดูจบลงแล้วเธอตั้งใจที่จะมาดูซิว่าผู้ชายที่เดินสวนกับเธอเป็นใครกันแน่ เธอก็ชะเง้อแล้วชะเง้ออีกครับก็ไม่เห็นวี่แววของผู้ชายคนนั้นจนเธอถอดใจแล้วล่ะครับก็เป็นช่วงที่เธอกำลังจะกลับกันแล้วรอรถแท็กซี่อยู่หน้าห้าง เธอได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่เบาะหลังรถแท็กซี่ครับกำลังขับผ่านเธอไปถึงแม้จะมีฟิล์มกรองแสงขวางกั้นอยู่ก็ตามแต่เนื่องจากลักษณะเงาที่เธอเห็นเหมือนคนที่คุ้นเคยเป็นอย่างมากและแน่นอนครับณตอนนี้พอใจได้พบกับปานเทพแล้ว อี พี นี้ก็จบลงครับ ถึงเรื่องราวจะยืดยาดไปหน่อยนะครับแต่ผมก็เชื่อว่ามีแฟนๆหลายคนลุ้นให้ทั้งคู่ได้พบกันใช่ไหมล่ะครับอย่าลืมนะครับว่าการพบกันของทั้งคู่อาจจะเป็นอุบัติเหตุรักก็เป็นไปได้เพราะตอนนี้น้องพอใจคบกับน้องแซนอยู่นะครับถ้าทั้งคู่ได้เจอกันโดยแบบหักดิบเลยนี่ผมว่างานนี้ต้องมีคนเจ็บตัวอย่างแน่นอนครับดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปดีไหมครับถ้าได้อีก หนึ่งพัน ไลค์ผมจะทำ อี พี ที่สามออกมานะฮะฉะนั้นคลิปนี้นอกจากจะขอให้กดไลค์แล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยแชร์ออกไปด้วยนะครับเอาให้ถึงทีมงานซิทคอมเป็นต่อไปเลยอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams. Then